Taze Play Hard Watch out โอเค สวัสดีและยินดีต้อนรับน้องพี่เข้าสู่ช่อง taze Play Hard กันนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมตุ๊กตะในรายการ How to Dead Cells เครดิตข้อมูลคลิปนี้ได้นำมาจาก Dead Cells Wiki หมวด status รวมกับประสบการณ์การเล่นของผมก็ได้แนบลิงก์ไว้ในช่องรายละเอียดคลิปแล้วเผื่อน้องพี่อยากอ่านเพิ่มเติมนะครับ ส่วนใครที่อยากจะฟังผมก็มา เล่ากันเลย status คืออะไร มันคือแต้มเลขที่อยู่ล่างซ้ายจอของน้องพี่ครับ มันเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุดที่จะส่งผลต่อเลือด damage และประสิทธิภาพของ mutation ของเราครับ ยิ่งอัพเยอะเราก็ยิ่งตีแรงยิ่งถึกครับ status นะจะมีอยู่ 3 สาย สายแดง Brutality ครับผม จุดเด่นจะมีอาวุธระยะประชิดที่ตีเร็ว skill แรงและไวครับผม เน้นสถานะเลือดออกไฟและน้ำมันจุดอ่อนคือจะไม่ค่อยมี skill ที่เอาไว้ป้องกันนะ สายม่วง Tactic ครับ จุดเด่นจะมีอาวุธระยะไกลเยอะสุด มีป้อมปืนและมี skill ที่แรงครับผม เน้นสถานะไฟฟ้า พิษจุดอ่อนเลือดน้อย ไม่มี mutation เอาไว้ฟื้นฟูเลือดนะครับ อันนี้ต้องระวังด้วย สายเขียว Survival จุดเด่นมีอาวุธระยะประชิดขนาดใหญ่ มีอาวุธ 2 มือ มีโล่เลือดเยอะสุด และมี skill ป้องกันเยอะ โอ้ยังขาย สายเขียวมากอะแม่ เน้นสถานะ stun root slow และแช่แข็งครับ จุดอ่อนอาวุธส่วนใหญ่จะตีช้า แต่ก็มีนะที่ตีเร็ว แต่ก็ไม่เร็วเท่า Brutality อยู่ดี อันนี้ต้องเข้าใจ ตอนเริ่มเกมมาเราจะถูก set status แดงม่วงเขียวไว้อย่างละหนึ่งถูกปะ เราสามารถเพิ่มค่าสถานะด้วยวิธีการหลักๆ คือเก็บ scroll ครับ และใส่สร้อย เรื่องสร้อยเอาไว้ก่อนเนาะ ที่อยากจะอธิบายหลักๆคือจะเป็นตัวของ scroll ครับ มันคืออะไร หน้าตามันจะคล้ายๆกับคัมภีร์จอมยุทธที่สามารถหาได้จากตามด่านครับ มันจะเป็นหลอดแก้วเรืองแสงนะ แล้วก็มีคัมภีร์อยู่ข้างใน ของเดิมแค่นึกภาพออกใช่นึกภาพออกนึกภาพออกอยู่แล้วมันหาไม่ยากหรอก หรือจะหาจากการ drop จาก monster หรือกล่องสมบัติก็มีนะครับ แต่หายากหน่อย หลังน้องพี่กดแล้วมันจะให้เลือกไว้ว่าเราจะอัพสายไหน ถูกไหมscroll มีหลายแบบครับ ปกติที่เจอกันจะเป็น scroll of the power พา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  power ที่สามารถเลือกได้ 3 สายกับกลุ่ม scroll ที่เลือกได้แค่ 2 สาย มันจะมีไอ้พวก scroll 2สายมันจะมี Assassin Scroll Minotaur Scroll แล้วก็ Guardian Scroll ครับ อันนี้เรียกเป็นภาษาศัพท์แบบ Official เนาะ กลุ่ม Scroll 2 สายจะมีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นตาม status ที่น้อยที่สุดของเราครับ สมมุติตอนนี้เรามีแต้มสายแดง 10 สายม่วง 1 สายเขียว 1 โอกาสที่คัมภีร์มันจะออกมาให้เลือกแค่สายเขียวกับม่วงก็จะเยอะขึ้นครับ สาเหตุที่เกมทำเงี้ย เพราะว่าไม่อยากให้เลือดเราน้อยเกินไปครับ ตอนน้องพี่เล่นไปเรื่อยๆ มันจะมีบางอาวุธที่มี 2 สีเว้ย หรือไร้สีสำหรับอาวุธพวกนี้มันจะแรงขึ้นกับสายที่อัพเยอะสุดเสมอนะ ไม่ใช่ขึ้นทั้ง2สีนะนึกภาพใช่ปะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิด status มันเท่ากันความแรงของอาวุธมันจะขึ้นอยู่กับแต้มไหน แต่จริงๆก็ไม่ได้สำคัญมากหรอกครับ เพราะสุดท้ายแล้วปกติเราก็จะไปลงแค่สีเดียวอยู่ดีถูกไหม แต่ถ้าอาวุธไร้สีถ้าหากแต้มเท่ากันนะตัวเกมอ่ะมันจะประมวลผลลัพธ์ตามนี้ครับ คือเขาจะให้ความสำคัญ สายแดงเป็นอันดับแรก สายม่วงเป็นอันดับที่ 2 และสายสีเขียวเป็นอันดับสุดท้ายครับของการที่จะตัดสินใจว่า ไอ อาวุธไร้สีมันจะเป็นสีอะไรท้ายอ่ะหมายความว่าไง สมมุติตอนนี้น้องพี่มีแต้มแดง 2 เขียว 2 ฟ้า 2 อาวุธไร้สีมันก็จะเป็นสีแดงครับ ประมาณนั้น โอเค อธิบายคร่าวๆแล้ว อันนี้คือเกร็ดความรู้พื้นฐานนะ ถึงตอนนี้ผมจะมาแก้ข้อสงสัยว่า status เนี่ยจริงๆแล้วมันทำงานยังไง โดยตามหลักแล้วมันจะมีกลไกแปรผันตาม status หลักๆ ที่อยากให้น้องรู้3ตัว 3 ตัวเนี้ยพอ 3 ตัวอย่างอื่นช่างมัน แต่ 3 ตัวเนี้ยพี่อยากให้รู้เลยคือ damage เลือดและ mutation ครับ 3 ตัวเนี้ยหลักการทำงานของ 3 ตัวเนี้ยพี่อยากให้จำเอาไว้ ถามว่าทำไม มาเดี๋ยวมาฟังกันเลย เอาทีละอันก่อนเลย เริ่มจาก damage ก่อน เรื่อง status กับ damage นะจริง ๆ แล้วหลักการทำงานมีสูตรที่ซับซ้อนมากเลยน้องพี่ แต่ด้วยที่ไม่อยากให้น้องพี่มาเมาเลขกันนะ ผมเลย ตัดเอาใจความหลักๆ มาสรุปง่ายๆตามนี้ครับ เริ่มเลยทุกๆ 1 ครั้งที่น้องพี่อัพ status damage ของอาวุธจะแรงขึ้นครับ โดยที่เลขแต้มเยอะ damage ที่จะได้ก็ยิ่งเยอะขึ้นครับ มันดูเข้าใจไม่ยากเลยถูกปะแต่จริงๆอ่ะที่อยากจะให้เข้าใจหลักๆ คือตัวเกมมันไม่ได้บวก damage ต่อ 1 แต้ม status เท่ากันหมดนะ มันไม่ใช่แบบบวก 15 ครั้งต่อไปบวก 30 ครั้งต่อไปบวก 45 ไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกคน เอาตัวอย่างเลย จากจอ damage ขั้นแรกไปขั้น2อ่ะมันบวก 15%ถูกป่ะครับ แต่พอจากขั้น 2 ไป 3 มันดันบวก 32%เว้ย มันแอบเยอะขึ้น 2%เห็นป่ะครับ ดูไม่ค่อยต่างนะก็ปิ๊ดหนึ่ง แต่ถ้าลองจาก 9 ไป 10 ดูดิ จะเห็นว่ามันแม่งเพิ่มต่อขั้นทีจาก 2%แม่งเป็น 50%เลยเว้ย ปกติผมวิ่งรอบนึงผมจะได้มากสุด 30 แต้มครับ อ่ะ ดูเลยว่ามันบวกมาเท่าไหร่ ดู damage บวกตอนแต้ม 30 นะทุกคน บวกมา 5,658% เว้ย เลขแม่งเวอร์วังอลังการงานสร้างโคตรๆครับ บวกขนาดนี้ตีอะไรก็ตายหมดอะแล้วลองมาเทียบกับตอน 29 แต้มดูนะ เห็นปะครับ รู้ไหมว่า damage มันต่างกันเท่าไหร่ ผมบวกลบให้นะ ตอบเลยหายไป 751% ทุกคน 751% เลยนะเว้ย สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อคือแต้มหลังๆ damage ที่บวกมา ต่างกันแค่แต้มเดียวก็คือโคตรต่างแบบระดับฟ้ากับเหวนี่คือน้องๆเลยนะ ฉะนั้นการพยายามอัพแต้มพุ่งขึ้นไปแค่สายเดียว มันเป็นสิ่งที่ต้องทำเลยครับ ไม่อยากลองเดินผ่านแล้วมอนตายไปเลยครับ บอกเลยแล้วโคตรมันเลยอะ สูตรนี้ใช้ได้กับทุกสายนะ สูตรการคูณ damage จะเท่ากันหมดเลยครับ ทั้ง3สายเหมือนกันหมดเลย ต่อมาคือหลักการเพิ่มเลือดของตัวเราครับ เลือดที่เพิ่มขึ้นจะขึ้นตามทุกแต้มที่เราอัพลงไปในแต่ละสาย ไม่เหมือนกับอาวุธนะที่จะขึ้นตามสายสายนั้น สมมติแดงก็ได้แค่อาวุธสายแดงถูกไหมแต่เลือดนะอัพสายไหนก็ขึ้นหมด แต่ค่าเลือดที่เพิ่มขึ้น จะต่างกันตามสายที่อัพนะ มันดูวุ่นวายเนาะเอาง่ายๆเอาง่ายๆเรื่องที่อยากให้น้องพี่ทราบมีแค่2เรื่องสำหรับการอัพแต้มเพิ่มเลือดครับ 1. การอัพสายเขียวจะได้เลือดเยอะสุดรองลงมาคือสายแดงสุดท้ายคือสายม่วงครับ จากจอจะเห็นใช่ไหมครับว่าแต้ม30สายเขียวเลือดจะอยู่เท่านี้30สายแดงเท่านี้30สายม่วงเท่านี้โอเคเห็นปะว่า maximum health อะเลือดหลอดเลือดอะมันต่างกันชัดเลยชัดเนาะโอเคไปต่อเลยข้อที่2คือการที่เรายิ่งอัพแต้มเยอะเปอร์เซ็นต์เลือดที่เพิ่มในสายสายนั้นมันจะยิ่งน้อยลงครับงงไหมนะงงอันนี้งงๆเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆจากจอเลยสมมุติเราอัพเขียวจาก1ไป2อ่ะเลือดมันจะเพิ่ม 70% เห็นปะครับแต่พออัพไปเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์ที่ได้จากการอัพแต้มมันจะน้อยลงเว้ยอ่ะตอนเนี้ยเห็นไหมพอผมอัพจาก9ไป10เลือดมันจะเพิ่มแค่ 10% เท่านั้นเลย มีแค่นี้เลยครับหลักการเพิ่มเลือดส่วนของ mutation แค่ให้รู้ว่าเราอัพ status แล้ว mutation จะอัพตามด้วยนะ เช่น melee พอเราอัพแต้มแดงก็จะช่วยเพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์ครับรายละเอียดเชิงลึกผมจะไว้เล่าอีกทีนึงเนาะไว้คุยกันในคลิป mutation อีกทีนะครับ หลังจากที่ดูถึงตรงนี้น้องพี่ก็จะเริ่มงงๆแล้วอ้าวสุดท้ายแล้วจะอัพยังไงอะพออัพสุดสายเลือดก็จะน้อย ถ้าอัพเฉลี่ยก็ไม่มี damage อีกอันนี้บอกได้เลยครับว่าไม่ต้องคิดมากตอบได้เต็มปากเลยว่าให้เล่นแค่เน้นแบบอัพสายเดียวไปเลยดีที่สุดแล้วครับเล่นสายเขียวก็เขียวให้สุดเลยครับอย่างที่บอกแต้มต่างกันแค่แต้มเดียว damage มันก็ห่างกันเยอะแล้วแถมถ้าอัพเฉลี่ยสิ่งที่น้องพี่ได้มีก็แค่เลือดอย่างเดียวนะไม่ได้อะไรอย่างอื่นเลยสำคัญที่สุดตัวเกมก็จะมีระบบ scroll 2สายมาให้เราอัพเฉลี่ยเพื่อไม่ให้เลือดเราน้อยเกินไปอยู่แล้วมีไอ้ที่ scroll Minotaur Assassin อะไรที่พี่เล่ามาก่อนนะเนี้ย ฉะนั้นอย่าลังเลครับผมไปให้สุดครับแล้วหยุดที่หัวหลุดนะ โอเค เรื่องสุดท้ายครับก่อนปิดคลิปจะเป็นเรื่อง Scroll Fragment นะค่อนข้างสำคัญนะ ต้องยกขึ้นมาคุยนิดหน่อยครับถ้าดูต่อก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าจะมีเนื้อหา spoil แนะให้เจอไอของหน้าตาแบบนี้ก่อนแล้วแวะค่อยกลับมาดูต่อก็ได้นะไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าไม่ติดก็จัดกันเลยครับหลังจากที่เราสามารถปลดระดับความยาก3บอสเซลขึ้นไปได้จะมี scroll แบบใหม่ขึ้นมาตามด่านครับเราเรียกสิ่งนี้ว่า Scroll Fragment หรือเศษคัมภีร์นั่นแหละถ้าเก็บครบ4ชิ้นน้องพี่จะสามารถเลือกอัพแต้ม status ได้ครับประเด็นหลักๆที่อยากเล่านั่นคือจำนวนการเกิดของ Scroll Fragment ครับปกติแต่ละด่านจะมี Scroll เกิดขึ้นในจำนวนที่เฉพาะเจาะจงเอาไว้แล้ว จริงๆส่วนใหญ่จะเท่ากันทุกๆด่านเนาะแต่ยกเว้น Scroll Fragment ประเภทเดียวครับที่มีความแตกต่างของจำนวนต่อด่านที่ชัดเจน บางด่านมีเยอะกว่า2เท่าถ้าเทียบกับอีกด่านเลยก็มี เช่นถ้าเราเลือกไป Rampart เราจะได้ Scroll Fragment แค่2ชิ้นนะแต่ถ้าหากกลับกันเราไป Ancient Silver เราจะได้ Scroll Fragment ถึง5ชิ้นเลยฉะนั้นถ้าเราวางแผนลงด่านดีๆเก็บ Scroll Fragment เยอะๆแต้ม status ของน้องพี่จะวิ่งสูงลิ่วเกินมาตรฐานที่ควรจะเป็นเลยครับวิ่งสูงลิ่วขึ้นแล้วไปแล้วเป็นยังไงต่อโอ้โห damage ล้นดีครับรออะไรบอส2ปืดทีเป็นลบเลยไอพวก scroll อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาทำเป็นคลิปอีกทีนะแต่ถ้าใครอยากรู้ก่อนว่าด่านไหน drop จำนวนเท่าไหร่ด่านนี้ drop fragment เท่าไหร่ drop scroll of power เท่าไหร่ drop scroll 2อันเท่าไหร่ผมได้แนบลิงก์เอาไว้แล้วไปหาดูได้เลยครับผมเป็นไงบ้างแน่นเลยดิ <laughs> แน่นแน่นแน่นนิดนึง แต่ผมเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของน้องพี่แน่นอน ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ อย่าไปเร่งมันเนาะ ถ้าไม่ไหวยังไงก็อย่าลืมว่ามีผมอยู่ตรงนี้เสมอ อ่ะหล่อเหลือเกิน ไม่หายไปไหน รอตอบทุกคำถามแน่นอน ตอบได้ไม่ได้ค่อยว่าอีกทีนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กับผมตุต้าจาก Channel Taze Play Hard ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ